สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ ในหัวข้อการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch ค่ะ นักเรียนเคยเรียนโปรแกรม Scratch ครูเอ๋จำได้ไหมคะ ที่เป็นรูปแมวแล้วให้เราทำให้แมวมันเดินได้อะค่ะนักเรียนนะคะ นักเรียนเคยเรียนครูเอ๋แล้ว วันนี้นะคะครูเอ๋ก็จะมาทบทวนนะคะ ในการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะ นักเรียน การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างชิ้นงานนะคะ เช่นเกมนิทานต่างๆ ที่มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ด้วยการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ซึ่งคำสั่งแต่ละคำสั่งในโปรแกรม Scratch นะคะ จะอยู่ในรูปแบบของบล็อกคำสั่งค่ะนักเรียน ดูนี่ค่ะนักเรียนมาดูกันค่ะ อันนี้คือหน้าตาของโปรหน้าตานะคะที่ของโปรแกรม Scratch นะคะ ก็คือเห็นไหมคะ การมีการเลือกเมนูต่างๆนะคะ เลือกคำสั่งต่างๆค่ะนักเรียน จะมีในส่วนของเลือกเมนูนะคะ โค้ดนะคะสองการเลือกคำสั่งนะคะ การตั้งค่าตัวแปรต่างๆนะคะ แล้วก็คลิกคำสั่งนะคะ make ตัวแปรคือสร้างตัวแปร นะคะกำหนดชื่อตัวแปรกำหนดความสำคัญของตัวแปรนะคะ อันดับแรกเลือกโค้ดนะคะ อันดับสองเลือกคำสั่ง โทษค่ะ เลือกคำสั่งตัวแปรนะคะ แล้วก็สร้างค่ะ สร้างตัวแปรเราถึงจะกำหนดชื่อของตัวแปรที่เก๋เคยบอกว่าการตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยต้องตั้งชื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะทำถ้านักเรียนตั้ง A B C ไปเนี่ยนักเรียนก็จะจำไม่ได้ว่าไอ้ค่า A ค่า B ของนักเรียนเนี่ยเก็บค่าตัวแปรอะไรไว้นะคะ ก็ควรจะตั้ง ชื่อตัวแปรนะคะ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เก็บค่าในตัวแปรนั้นๆนะคะ ซึ่งชื่อนะคะต้องเป็นภาษาอังกฤษค่ะนักเรียน แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ของตัวแปรนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครูเอ๋ เคยบอกว่าการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะมีการเขียนแบบหนึ่งเรียงลำดับสองแบบมีทางเลือกสามแบบวนซ้ำใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรม เขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำกันจนครบตามจำนวนรอบที่กำหนดนะคะ หรือหยุดทำงานซ้ำเมื่อมีคำสั่งตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะ โดยในโปรแกรม Scratch นะคะ มีคำสั่งแบบวนซ้ำนะคะสามแบบนะคะ นักเรียนหนึ่ง forever จำได้ไหมคะ forever นะคะอ่าก็คือทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีสิ้นสุดค่ะ ต่อมา repeat นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็ใส่ตัวเลขนะจำได้ไหมคะ เราจะใส่ตัวเลขจำนวนครั้งที่เราจะทำนะคะ เลขตรงนี้เปลี่ยนได้ค่ะ นักเรียน ต่อมานะคะ repeat นี่คือตัวนี้นะคะทำต่อต่อเมื่อมีเงื่อนไขค่ะ ทำซ้ำไม่มีที่สิ้นสุดทำ ตามจำนวนรอบที่กำหนดนะคะ แล้วก็สามทำซ้ำจนกระทั่งมีเงื่อนไขสั่งให้หยุดทำค่ะสามแบบนะคะนักเรียน การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะคะ เป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมสร้างเงื่อนไข ให้โปรแกรมทำงานตามเงื่อนไขนะคะ แบ่งออกเป็น สองคำสั่งดังนี้ก็คือ if then นะคะ ตรงนี้ก็คือใส่ตัวแปร ตัวแปรให้เราตั้งค่าตะกี้ค่ะ นักเรียนลากมาใส่ตัวแปรนะคะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ ก็เป็น if then else นะคะ ก็คือในกรณีที่หนึ่งนะคะ if then คือถ้าเป็นจริงแล้วก็ให้ทำนะคะ ในกรณีที่สองนะคะ ถ้าเป็นจริงแล้ว และถ้าไม่จริงแล้วทำอะไร คือถ้าเป็นจริงแล้วทำอะไร ถ้าไม่เป็นจริงแล้วทำอะไรค่ะนักเรียน อันนี้เป็นสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเป็นจริงแล้วทำ สอง เป็นจริงแล้วทำ แล้วถ้าไม่เป็นจริงก็ทำคำสั่งต่อไปค่ะนักเรียน if then กับ if then else นะคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมแล้วนะคะ เราก็จะมาหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันครูเอมีสถานการณ์จำลองนะคะ ในการหาข้อผิดพลาดนะคะ ของการเขียนโปรแกรมนะคะ และทำไมถึงตะกี้ทบทวนอันนั้นให้ดูนะคะ เพื่อนักเรียนนะคะ จะมาดูการข้อผิดพลาดของโปรแกรมนักเรียนก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะว่าโปรแกรมที่ครูเอให้เป็นสถานการณ์จำลองเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนค่ะนักเรียน บีมต้องการเขียนโปรแกรมทายผลคูณ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า ว่ามีค่าเท่าไหร่ ถ้าผู้ใช้ตอบถูกให้แสดงคำว่าถูกต้อง ถ้าผู้ใช้ตอบผิดให้แสดงคำว่าผิด เรามาดูค่ะ ขั้นตอนการออกแบบโปรแกรมค่ะ อ่านะคะ นักเรียนอันนี้การออกแบบโปรแกรมโดยโดยอะไรคะ ข้อความหรือผังงานคะ เก่งมากค่ะ แบบผังงานค่ะ หรือ flowchart นะคะ เรามาดูค่ะ นักเรียนจำสัญลักษณ์ได้ไหมเอ่ย ต้องมีคำว่าเริ่มต้นค่ะ นักเรียนเริ่มต้นนะคะ เราดูค่ะ ดูเงื่อนไขของโจทย์ก่อน ให้เขียนโปรแกรมทายผลคูณ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า มีค่าเท่าไหร่ อ่า ซึ่งเขียนโปรแกรมนี้นะคะ จะต้องโชว์ที่หน้าจอค่ะ เพื่อให้ ผู้ใช้งานนะคะเห็นค่ะ แล้วผู้ใช้งานนะคะ ก็จะใส่คำตอบลงไป เห็นไหมคะนักเรียน โดยรับค่าคำตอบจากผู้ใช้งานนักเรียนดูสัญลักษณ์ค่ะ ตรงนี้นะคะ แสดงทางหน้าจอค่ะ แสดงว่า เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า นะคะ อยู่ทางหน้าจอนักเรียนนะคะ ต่อมา โปรแกรมรับค่าคำตอบจากผู้ใช้งานนี้เป็นสัญลักษณ์รับค่าจากแป้นพิมพ์ค่ะ ต่อมาเข้าสู่การตัดสินใจค่ะ เงื่อนไขค่ะ ถ้าคำตอบเท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นจริงให้พิมพ์ที่จอว่าถูกต้อง แต่ถ้า ผู้ใช้พิมพ์ คำตอบไม่ใช่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเป็นเท็จ ให้พิมพ์ที่หน้าจอว่าผิด แล้วก็สิ้นสุดการทำงานค่ะนักเรียน ไล่ใหม่นะคะ เริ่มต้นนะคะ ทางหน้าจอนะคะ จะมีข้อความว่า เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าไม่ครูเอรู้ต้องมีข้อความนี้นักเรียนดูสัญลักษณ์ค่ะ เป็น display ค่ะ แสดงออกทางจอภาพนะคะ ต่อมารับ ค่าคำตอบจากผู้ใช้งานนะคะ เข้าสู่เงื่อนไขค่ะ ตรวจสอบเงื่อนไขค่ะ ถ้าเงื่อนไขเท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นจริงให้พิมพ์คำว่า ก็จะเกิดคำว่าถูกต้องที่หน้าจอ ถ้าไม่จริงเป็นเท็จ ก็จะเกิดคำว่าผิดอยู่ที่หน้าจอค่ะ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูฝั่งนี้ค่ะ บล็อกนี้นะคะ เราออกแบบนะคะ เป็นผังงานการเขียนโปรแกรม ทีนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมทำละ อ่ะ เมื่อคลิก เมื่อคลิกนะคะ ธงเขียวจำได้ไหม เราต้องมีธงเขียวก่อน เพราะว่าเรารันโปรแกรมนะคะ เราก็จะไปคลิกที่ธงเขียวเพื่อให้โปรแกรมนะคะ รันผลการทำงานนะคะ แล้วก็ถาม ก็คือถามที่หน้าจอนะคะ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็รอ อันนี้นะคะก็เป็นคำ เป็นบล็อกคำสั่งนะคะ ที่มีอยู่แล้วในโปรแกรม Scratch นะคะ นี่คือบล็อกคำสั่งอะไรคะนักเรียน บล็อกคำสั่งอะไรคะ อ่า การเงื่อนไขค่ะ บล็อกคำสั่งเงื่อนไขค่ะ เงื่อน เงื่อนไขนี่ค่ะคือแบบแรกนะคะ แบบ if นะคะ if then นะคะ ก็คือถ้าคำตอบที่ผู้ใช้นะคะ ใส่มานะคะ เท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ ให้ทำอะไรนะคะ ให้พูดว่าถูกต้อง สอง วินาทีคืออะไรคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย สอง นาทีคือรอสอง สอง โทษค่ะ สอง วินาทีค่ะ ก็คือให้รอ สอง วินาทีก็จะมีคำว่าถูกต้องนะคะ ที่หน้าจอนะคะ นักเรียนดูสิคะว่า ผังงานที่เราออกแบบกับโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ย ถูกไหมคะ มีข้อผิดพลาดตรงไหนไหมคะ นักเรียนลองดูสิคะ ให้เวลาดูติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก โอ้เก่งมากเลย เพราะว่านักเรียนดูผังงานสิคะ ว่าผังงานเนี่ยของเรามีเงื่อนไขจริงกับเท็จใช่ไหมคะ จริงทำอะไร แล้วถ้าไม่จริงหรือเท็จทำอะไร แต่นักเรียนดูการเขียนโปรแกรมของเราค่ะ การเขียนโปรแกรมของเรานะคะ ก็คือเช็คแค่อันเดียวค่ะ คือจริง แล้วก็พูดถูกต้อง อ่ะ แล้วถ้าเกิดตอบผิดล่ะ ดูสิคะ ผังงานตอบผิดก็ต้องพูดว่า โทษค่ะ ก็แสดงหน้าจอว่าผิดที่หน้าจอ เห็นไหมคะว่ามันหายไป เราจะมาแก้ไขโปรแกรมเราค่ะ ว่าเราจะ ทำยังไงคะ ให้ถูกตามที่เราออกแบบไว้ค่ะนักเรียน อ่ะ มาดูค่ะนักเรียน นี่นะคะ พบข้อผิดพลาดของโปรแกรมแล้วเรามาทำการแก้ไขกันค่ะ นักเรียนนะคะฝั่งนี้นะคะก็คือ ส่วนที่ผิดพลาดของโปรแกรมนะคะคือส่วนนี้ก็คือแค่มันบอกว่าถ้าใช่ก็พูดพูดคำว่าถูกต้องนะคะหรือแสดงที่หน้าจอว่าถูกต้องแต่จริงๆแล้วเราออกแบบว่าถ้าใช่ให้พูด ให้แสดงหน้าจอว่าถูกต้องแต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้แสดงหน้าจอว่า ผิด เห็นไหมคะนักเรียนอันนี้คือโปรแกรมที่แก้ไขแล้วค่ะเรามาไล่ดูนะคะ ที่หน้าโปรแกรมก็จะเกิดคำถามว่า เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า และรอนะคะต่อมาก็เป็นถ้าก็นี่คือถ้าคือ if ค่ะ if ภาษาอังกฤษ if ถ้านะคะ if คำตอบเท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วแล้วคือ then if then นะคะ ถ้าคำตอบเท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วให้แสดงผลว่าถูกต้อง มิฉะนั้นก็คือ else ค่ะ if then else นะคะคือแบบกรณีที่สองค่ะจำได้ไหมคะเงื่อนไข if then else ถ้าจริงแล้วให้พูดถูกต้องแต่ถ้าไม่จริงให้พูดว่าผิดหรือแสดงหน้าจอว่าผิด นักเรียนย้อนกลับไปดูค่ะนักเรียน ตรงไหมคะนักเรียน ถ้าจริงให้แสดงหน้าจอว่าถูกต้องถ้าไม่จริงหรือเท็จให้แสดงหน้าจอว่าผิด เห็นไหมคะการแก้ไขการแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะของการเขียนโปรแกรมนี้นะคะก็คือการใช้คำสั่งเงื่อนไขนะคะผิดนะคะเพราะว่าอันที่ผิดพลาดเนี่ยใช้แค่ if then หรือถ้าแล้วแต่ถ้าเราแก้ไขให้ถูกตามผังงานที่เราทำนะคะคือต้องใช้เงื่อนไขคำสั่ง if then else หรือถ้าแล้วมิฉะนั้นนะคะถ้าเรียนมาเรียนครูเอนะคะครูเอจะให้ใช้ ใช้นะคะบล็อกคำสั่งที่เป็นเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าครูเอมี ประสบการณ์ในการติวนักเรียนครูเอติวเป็นภาษาไทยค่ะแต่ข้อสอบโอเน็ตออกเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนทำไม่ได้เลยเพราะนักเรียนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วก็ไม่รู้ว่า ไอ้ภาษาอังกฤษตัวนี้แปลว่าอะไรทำให้นักเรียนตอบข้อสอบโอเน็ตไม่ได้ผิดเป็นแถวเลยทั้งที่ครูเอว่าเฮ้ยครูเอสอนแล้วเรื่องนี้แต่แค่ครูเอไม่ใช้ คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนก็เลย ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษตัวนั้นเนี่ย มันแปลว่าอะไรนะคะ อ่ะ ครูเอมีวิดีโอนะคะให้นักเรียนดูนะคะอันนี้ได้คลิปวิดีโอดีๆนะคะจากบริษัทอจทนะคะนักเรียนมาดูค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ตะกี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ แสดงถึงการออกแบบของโปรแกรมนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะเรียนไปแล้วนะคะ มีอยู่สาม สามขั้นตอนนะคะ การหนึ่งคือเราจะต้องอะไรคะ อ่า วางแผนก่อนนะคะ แล้วเขียนโปรแกรมแล้วก็ตรวจสอบการทำงานนะคะของโปรแกรมนะคะ ซึ่งมีอยู่สามอย่างนะคะ หนึ่ง วางแผน สอง เขียนโปรแกรม สาม ตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบโปรแกรมนะคะครูเอนะคะ สอนไปครบตั้งแต่ อี พี ที่ สี่ ห้า หก นะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ หก นะคะ อี พี หน้านะคะ เราจะมาสอบกันค่ะ เดี๋ยวครูเอสรุปก่อนนะคะว่าในระหว่างนักเรียนเขียนโปรแกรมนะคะ ผู้ใช้งานนะคะ สามารถเจออุปสรรคต่างๆนะคะ ทำให้การออกออกแบบโปรแกรมไม่ว่าจะเขียนโปรแกรมนะคะ หรือเขียนผังงานนะคะ เกิดปัญหานะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนเรียนรู้นะคะ การสังเกตนิดนึงนะคะ ว่าโปรแกรมของเรานะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ นักเรียนก็ตรวจสอบโดยใช้ การ เอาการออกแบบโปรแกรมนะคะ มาดูกับโปรแกรมนะคะ ว่าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือไม่นะคะ นักเรียน ซึ่งเพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมนะคะเป็นคำสั่งเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ ของโปรแกรมจนกว่าโปรแกรมจะสามารถทำงานได้อย่างต้องการค่ะนักเรียน ทำไมเราต้องมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมด้วย มันต่อเนื่องมาจากการแก้ปัญหาค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ คือการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้เขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เรา ตามที่เรานะคะ ตั้งเงื่อนไขไว้นะคะ นักเรียน ซึ่ง ประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมนะคะ และประโยชน์ในการออกแบบโปรแกรมนะคะ นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ นักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะตื่นนอนนักเรียนจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ ถ้านักเรียนมีการวางแผนการทำงานที่ดีนะคะ นักเรียนก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมหรือการเขียนออกแบบโปรแกรมนะคะ มันมาจากการวางแผนแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะนักเรียน นักเรียนจะไม่คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับนักเรียนยังไงนะคะ นักเรียนลองสมมุติค่ะ นักเรียนตื่นนอนมานักเรียนก็ต้องวางแผนใช่ไหมคะว่านักเรียนเนี่ยจะตื่นนอนกี่โมงถึงจะมาทันโรงเรียนนะคะ ต้องเดินทางยังไงคะ ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ เช่นนักเรียนมาสายแล้วนักเรียนควรจะเดินมาโรงเรียนหรือควรจะนั่งรถเมล์มาเรียนนักเรียนควรจะวิเคราะห์นะคะ จากระยะเวลาในการเดินทางนะคะ เพื่อการออกแบบ วางแผนนะคะ ว่าเราจะมาโรงเรียนทันไหมนะคะ นี่คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะการแต่งตัวเราจะแต่งตัวใช้ ใช้อะไรก่อน แต่งหน้าทำผมอะไรก่อน หรือใส่เสื้อผ้าอะไรก่อนนะคะ ซึ่งเป็นการวางแผนในชีวิตประจำวัน ซึ่งเรียนก็คิดไม่ถึงว่าการวางแผนพวกนี้นะคะ อยู่ในชีวิตประจำวันนักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะเป็นเด็กเล็ก หรือนักเรียนจะโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นการวางแผนที่ดีนะคะ หนึ่ง นักเรียนจะต้อง ดูก่อนนะคะว่าเงื่อนไข มันคืออะไรนะคะ สอง วางแผนให้ตรงกับวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็สามค่ะนักเรียน การวางแผนที่ดีนะคะ นักเรียนต้องผ่านการไตร่ตรองก่อนนะคะ ว่าการวางแผนนะคะ เหมาะสมหรือไม่นะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนวางแผนนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ได้ ใช้ตรรกะหรือกฎเกณฑ์แห่งความเป็นจริงนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ก็อาจทำให้นักเรียนนะคะ ไม่ประสบไม่ประสบผลในการวางแผนในการแก้ปัญหานะคะ อี พี นี้นะคะครูเอ๋ไม่มีงานนะคะ นักเรียนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ซึ่งเป็น อี พี ที่ครูเอ๋จะสอบค่ะนักเรียน ดังนั้นครูเอ๋บอกเลยนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะใน อี พี ที่ สี่ ห้า หก นะคะ เพราะว่าครูเอ๋จะออกสอบนะคะ ในหน่วยที่สองใน อี พี สี่ ห้า หก นะคะ เราจะมาเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ พบกันใหม่นะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ